สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธครับที่ สิบสี่ มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็โอ้โหต้องบอกเลยว่า ฝุ่นตลบนะฮะตามข่าวเรื่องของพี่ข้าวเนี่ยเมื่อวานนี้ ทั้งช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำกระแสมาแบบกระหน่ำเลยกระหน่ำจริงๆนะครับ <laughs> ก็ โอ้โห อาจจะเป็นสถิตินะครับ อาจจะเป็นสถิติค่าตัวสูงสุดที่ Arsenal จะได้จ่าย เป็นประวัติศาสตร์ของ Arsenal เลยว่าจะต้องจ่าย ซื้อผู้เล่นในจำนวนมูลค่าที่สูงที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรฟุตบอล Arsenal มาเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของพี่ดิแคลนไลท์นะโอ้กระแสข่าวมาตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงดึกนะจนกระทั่งดึกๆ <laughs> เวลาในขณะนี้ที่อังกฤษนะครับจะช้ากว่าเราประมาณไม่ประมาณเด็ ประเทศอังกฤษจะช้ากว่าเราหกชั่วโมงนะตอนนี้ของเราอยู่ที่เจ็ดโมงของเขาก็ประมาณตีหนึ่งนะครับช่วงหัวค่ำช่วงบ่ายโอ้โหเดี๋ยวจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนะ ช่วงบ่ายๆนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย มีทีท่าอยากจะลุกคืบมาอยากจะลุกคืบเพื่อจะขอแย่งพูดง่ายคือยื่น offer แข่งกับ Arsenal นะครับยื่น offer เข้ามาเลยว่าอ่าอยากจะขอเอาสิว่า Arsenal ยื่นเท่าไหร่ฉันก็จะขอยื่นให้เท่านั้นนะครับมีข่าวว่า ขอยื่นเข้ามานะแต่พอช่วงเย็นเย็นบ่ายๆเย็นเย็นบ่ายๆบ้านเรานะเอาบ้านเราเอาเย็นบ่ายบ้านเรา ข่าวมาว่า Arsenal กำลังจะปิดดีลของไคเซโด ซึ่งคาดว่าน่าจะจ่ายหนึ่งร้อยล้านปอนด์เกินบวก add-on ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ เป็นการตกลงที่ค่อนข้างลงตัวแล้วสำหรับ ตัวนักเตะไม่เกี่ยวแล้วนะนักเตะกับสโมสรอะไรคุยแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับสโมสรกับสโมสรนะตอนนี้นะแล้วก็ Arsenal ค่อนเวสต์แฮมเนี่ยค่อนข้างที่จะ พอใจในข้อตกลงที่เพิ่มขึ้นมา ข้อตกลงที่ Arsenal เพิ่มขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ อพอช่วงของ ค่ำๆนิดนึงนะผู้สื่อข่าวก็เป็นพวก สาย tier หนึ่ง tier สองอ่ะก็ยืนยันมาอีกครั้งว่า บาเยิร์นมิวนิกถอนตัวออกแล้วนะครับถอนตัวออกจากการพูดง่ายถอนตัวจากการซื้อขายในการยื่นซื้อของดิแคลนไลท์เรียบร้อยแล้วหลังจากที่รู้ว่า Arsenal ยื่นเสนอไปด้วยราคาประมาณเท่านี้นะครับเป็นการ clear cut เรียบร้อยว่า ตัวของไบเยิร์นมิวนิกครับจะ ไม่ทำการซื้อตัว ดีแคลนไรซ์อีกต่อไป <laughs> นะครับก็เป็นการ confirm แล้วก็เป็นการเปิดทางสะดวกให้กับ Arsenal ของเรานะครับว่าโอกาสที่จะได้ โดยดีแคลนไรซ์เนี่ยเป็นยังไงนะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับและในช่วงค่ำช่วงเย็นถึงค่ำ <laughs> ข่าวออกมาอีกครับว่า ข่าวจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษนะครับที่กำลังเก็บตัวเพื่อจะเตะกับ ยูโร qualify นะครับทางแกเรต เซาเกตครับได้อนุญาต ได้อนุญาตให้ดีแคลนไรซ์ออกจากแคมป์ครับ อนุญาตเป็นกรณีพิเศษให้ดีแคลนไรซ์ออกจากแคมป์อ่าก็คิดว่าออกมากินเกี๊ยวหรือเปล่าวะหน้า หน้าแคมป์เอ๊ะออกมากินอะไรเปล่า <laughs> นะ อนุญาตให้ดีแคลนไรซ์ออกมาทำธุรกิจไม่ใช่ธุรกิจทำธุรกรรมอะไรบางอย่างนะครับนอกแคมป์ได้เป็นกรณีพิเศษนะ เขาบอกว่าอนุญาตให้ออกจากค่ายอังกฤษได้ในตอนเย็นนะครับเพื่อเตรียมการขั้นตอนในการย้ายตัวย้ายไปไหน <laughs> ย้ายไปไหนอ่าทุกคนกำลังจับจ้องมองมองอยู่ว่า พี่พี่ดีแคลนไรซ์ไปไหนเอ๊ะ ไป เอมิเรตเปล่า ไปตรวจร่างกายหรือเปล่าโอ้โหนะครับไปตรวจร่างกายแล้วรอเซ็นหรือเปล่ายังไงป่ะเพราะตอนนี้หลังจากที่ข่าวล่าสุดคือพี่ดีแคลนไรซ์ออกจากแคมป์ทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็เงียบ <laughs> เงียบแหมเราก็ดึกๆเราก็เอาว่าจะ here we go บอกว่าจะอะไรป่ะ จนดึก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 โอ้กูนอนดีกว่า <laughs> นอนดีกว่าไม่ไหวเช้านี้ก็มาดูยังไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า เมื่อวานนี้ในต้นคลิปที่เคยหยอกหยอกไว้ว่าโอ้นักเตะ Arsenal ติดทีมชาติสามคนมีแรมเดลมี บุกโยซาก้าและดิแคนไลท์ เผลอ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 นะจะเป็นเรื่องจริงเอาแล้วนะฮะ <laughs> เผลอเผลอจะเป็นเรื่องจริงเอาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวลองตามดีวันนี้ครับวันนี้ผมว่าคิดว่าน่าจะ เห็นหัวเห็นไม่เห็นหัวเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นหลังอ่าเห็นหน้าเห็นหลังว่า จะเป็นยังไงอย่างที่บอกครับ อ่ะผมตอบคำถามให้กับพี่น้องที่เข้ามาเม้นมากมายแล้วเกิดเมื่อวานนี้เขาบอกอ่ะถ้าดีแคลนไรซ์ดีจริงทำไมเราไม่ซื้อเลยซึ่งผมได้เคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าทำไมเราไม่ยื่นเลยนะอธิบายไปที่มาที่ไปไทม์ไลน์แล้วการข้อตกลงระหว่าง Arsenal กับเวสต์แฮมข้อตกลงระหว่างดีแคลนไรซ์กับ Arsenal ข้อตกลงระหว่างดีแคลนไรซ์กับเวสต์แฮมนะครับนักเตะต้องการที่จะ ให้อาจให้กับ เวสต์แฮมได้ผลประโยชน์สูงสุดหลังจากที่ตัวเองก็รับใช้ทีมมานานแล้วก็พูดง่ายคือได้เกิดได้เกิดอ่ะก็เพราะทีมเวสต์แฮมเพราะว่า เป็นเด็กเก่าของเชลซีนะครับเป็นเด็กปั้นของเชลซีแล้วก็ย้ายมาเวสต์แฮมแล้วก็ตัวเองก็มีชื่อเสียงจากเวสต์แฮมเพราะนั้นเขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็อยากจะให้สโมสรต้นสังกัดเดิมเขามีผลประโยชน์กับตัวเขามากที่สุดรวมกระทั่งถึงผลประโยชน์ในอนาคตด้วยเช่นลงเล่นกี่ครั้ง Arsenal ต้องเปย์มาเท่าไหร่นะครับความสำเร็จที่จะพุ่งชนไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีกหรืออะไรต่างๆเนี่ย Arsenal ก็ต้อง มีเปย์กลับมาอันนี้คือเรื่องเรื่องของ add-on เรื่องของผลประโยชน์ตามหลังเนี่ยอันเนี้ยเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทำไมไม่ยื่นเลย ฟัง อ่านแล้วก็ดูคลิปให้จบในแต่ละคลิปนะครับนะ ผมจะอธิบาย ผมจะเลือกอธิบายให้สำหรับคนที่คิดว่าผมอธิบายได้และผมจะเลือกอธิบายในสิ่งที่ผมคิดว่าผมอธิบายได้โอเคไหม <laughs> ตามนี้นะครับตามนี้นะดูให้จบก่อนแล้วค่อยมานู่นนี่นั่นนะพบบางสิ่งบางอย่างคำตอบมันอยู่ในคลิปหมดแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ ทีเนี้ยโอ้โหทั้งฝั่งทั้งไทยทั้งฝั่งทางเมืองนอกเนี่ยทั้งๆที่ตอนนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โห แบบอุตลุดเลย ทำไมจะต้องไปลงทุนขนาดร้อยล้าน <laughs> ทำไมจะต้อง ทุ่มกับนักเตะคนนี้คนเดียวเพื่อนั้นแบ่งเป็นสามกองแบ่งเป็นสองกองได้กองกลางดีๆมาแน่ๆเลย <laughs> ใครวะถามอีกครั้งหนึ่งใครอ่ะใครที่คิดว่าจะมายกระดับ หนึ่งเราสนใจเราชอบสองเขาชอบเราเปล่า หนึ่งนะหนึ่งเฮ้ยเราโอ้โหตั้งแต่คนนี้แม่งน่าจะเข้ามาได้เลยโอ้ยดีแคลนไรซ์ร้อยล้านแบ่งไปสักห้าสิบล้านสองกองไปเอาคนนู้นคนนี้มาโอเคเราชอบเขา เขาชอบเราไหมอ่ะ <laughs> เขาอยากมาไหมอ่ะ อ่าอันนี้ก็ต้องใช้แบบตรรกะดีๆนะบริบทนะบริบทดีๆ ดีแคลนไรซ์มีความสัมพันธ์ที่ดีครับมีการ connection จากที่ข่าวเคยออกมาได้พูดคุยกับพี่มิเกลต้าตัวนักเตะอยากย้ายตัวนักเตะอยากไป แชมเปี้ยนลีกตัวนักเตะอยากเจริญเติบโตพูดง่ายคืออยากจะอยู่ทีมใหญ่แล้วก็เขามีความสนใจว่าเขาอยากย้าย Arsenal เพราะอะไรหนึ่งกูไม่ต้องย้ายออกจากลอนดอนไม่ต้องย้ายบ้านไม่ต้องย้ายครอบครัวลูกเพิ่งเกิดได้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ต้องเตรียมเรียนหนังสือคือไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรมากครับนะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรมากก็คือใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าย้ายสโมสรแค่นั้นเองนะ ในการซื้อนักเตะในการจ้องมองเนี่ยมันง่ายครับแต่ว่า เบื้องลึกเบื้องหลังอะเราไม่รู้หรอกอย่างที่ผมบอกไงโอ้ยเอาไปซื้อคนนู้นดีกว่าคนนี้คนนี้ดีกว่า ใช่ครับได้ครับแต่เขาอยากมาเปล่าเขาอยากมา Arsenal ไหมเขาชอบพี่มิเกลอาร์เตต้าเปล่า เออ ถูกป่ะ คือต้องฟังดีๆต้องใจเย็นดีๆแล้วโอ้โหหลายเปอร์เซ็นต์หลายข่าวมาเป็นอย่างนั้นนะครับ ค่อยๆถึงเวลาเมื่อเราต้องถึงเวลาที่สโมสรจะต้องใช้เงินก็ปล่อยเขาใช้ไป นะตอนที่ไม่ใช้เงินก็หาว่าเขาขี้เหนียวพอเขาต้องการที่จะเอาวัสติเอาคนนี้แหละพี่ต้าบอกคนนี้แหละมันจะเป็นจิ๊กซอว์ที่มาช่วยยกระดับนะแล้วเดี๋ยวถ้าเผื่อสมมุติดีแคนไลท์เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออะไรไหมครับนักเตะที่เรา ติดต่อไว้อยู่ไม่ว่าอาจจะเป็นไคเซโดคนนู้นคนนี้นั้นเฮ้ย Arsenal เอาจริงเว้ยเฮ้ยดีแคนไลท์แม่งมาเว้ยเฮ้ยอยากไปเล่นด้วยจังเลย เนี่ยมันก็จะเป็นการดึงดูดนักเตะต่างๆที่เข้ามาได้นะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าไปมองว่าสโมสรโอ้จะต้องฟุ่มเฟือยทั้งเฮ้ยเงินเขาและเดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่า ความพิเศษในการที่จะใช้เงินปีนี้มาจากอะไรนะครับ ถ้าเขามี passion มีความมุ่งมั่นมีความที่จะกระหาย ที่จะพัฒนาทีมเฮ้ยพวกเราจะต้องยินดีพวกเราจะต้องเฮ้ยเอาเว้ยเอาสโมสรว่าไงเอา <laughs> ร้อยล้านเนอะเอาเลยจ่ายเลยพี่พี่เก้พี่จอร์จเอาเลยฮะพ่อเก้ทั้งหลายเอาเลยนะไม่ได้มาโอ้ยแพงไปว่าเฮ้ยต้องเอาคนนู้นคนนี้เฮ้ย แล้วต่อให้คุณคิดนะมันไม่เกิดประโยชน์หรอกในเมื่อเขาเดินหน้าลุยอยู่แล้ว นะเดินหน้าลุยอยู่แล้ว มองดิว่าเฮ้ยสโมสรแม่งมีความกระหายว่ะเฮ้ยเอาจริงเว้ยปีนี้เว้ยถ้าทุ่มลองกล้าทุ่มกับใครคนหนึ่งร้อยล้านแสดงว่า เป้าหมายของผู้บริหารแม่งเอาจริงแน่ๆทั้งแชมเปี้ยนลีกทั้งพรีเมียร์ลีกที่ต้องการจะยกระดับจากประสบการณ์ที่เรา พลาดท่าในช่วงท้ายฤดูอ่ะมันก็เป็นจุดเปลี่ยนอ่ะแล้วเขาก็คงจะมองเห็นว่าเฮ้ยทีมเราแม่งมีดีพอสมควรเว้ยเฮ้ยทีมเราแม่งนักเตะก็ใช้ได้เว้ยเฮ้ยความสามัคคีอะไรมีกันเยอะเว้ยแต่มันขาดอะไรมันขาดในเรื่อง ความทดแทน ตัวสำรองนักเตะที่จะมาทดแทนนักเตะตัวจริงที่จะมาเสริมนักเตะตัวจริงกรณีที่ว่านักเตะตัวจริงสิบเอ็ดคนแรกไม่อยู่เจ็บไข้ได้ป่วยเหลืองแดง โอเคป่ะ โอเคไหม <laughs> ผมกับยินดีนะครับตัวผมอะผมยินดีเนาะเฮ้ยผมเห็นความ ตั้งแต่พี่จอร์จเข้ามาพี่จอร์จพี่จอร์จโคลนเก้ที่เป็น ลูกชายของ แซนอะเข้ามาเต็มตัวแล้วก็ เห็นการทำงานได้มีการพูดคุยกับทางพี่เอดูพี่อาเดต้าเราเห็นว่าเฮ้ย เขามีความทะเยอทะยานอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องให้กำลังใจกันต่ออย่างนี้ ตระกูลโคลเอนเก้เนี่ยโคลเอนเก้คอร์ปอเรชั่นเนี่ยเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆเลยนะของสหรัฐอเมริกาครับ นอกจากเขามีสโมสร Arsenal แล้วเป็นเจ้าของ Arsenal แล้วนะครับที่เคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอะไรบ้าง แอล เอ Rams ครับ สโมสร เอ็น เอฟ แอล นะ แอล เอ Rams อ่ะ ก็เคยได้แชมป์ซูเปอร์โบว์มาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วจำได้ไหมปีที่แล้ว เขาเป็นเจ้าของ แอล เอ Rams เป็นเจ้าของ Colorado Mammoth นะครับทีมอ่า อันนี้ได้เป็นทีมคริกเก็ตอ่าลาคอสลีกแชมป์อันนี้ก็เพิ่งได้แชมป์ไปเมื่อปีที่แล้ว ก็เป็นเจ้าของด้วยนะ โคโลราโดอวลานครับ อันนี้ก็เป็นแชมป์ฮอกกี้ ฮอกกี้น้ำแข็งฮอกกี้อ่ะอ่า เมื่อปีที่แล้วเหมือนกันโคโลราโดอวลานครับ และล่าสุดเมื่อสองวันเมื่อวานหรือสองวันนั่นเอง ผมก็เพิ่งทราบจริงๆว่า ตระกูลโครนเก้เป็นเจ้าของทีมบาสเกตบอลคือเดนเวอร์นักเก็ตแชมป์ เอ็น บี เอ ล่าสุดนี่เอง เห็นไหมครับเขาเข้าไปสโมสรเข้าเข้าไปอ่าเป็นเจ้าของอะไรปุ๊บเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ทีมเหล่านั้นเป็นแชมป์เป็นแชมป์เป็นแชมป์ได้หมดเลย มันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ไม่ใช่แค่เข้ามาเพื่อจะกอบธุรกิจ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อจะโกยเงินไม่เข้ามาเพื่อจะเอาผลประโยชน์แต่เขาเข้ามาเพื่อที่จะพาทีมนั้นประสบความสำเร็จด้วยโอเคเรื่องรายได้เรื่องผลประกอบการเรื่องค่าเงินเงินต่างๆอ่ะคนทำธุรกิจยังไงเขาก็อยากได้ แต่ถ้าความธุรกิจ ความเป็นธุรกิจมันควบคู่ไปกับความสำเร็จที่ ผู้บริหารมีความทะเยอทะยานด้วยโอ้ยมันจะส่งแรงบวก ไม่ได้ว่าถึงสโมสรไหนนะ <laughs> มันจะส่งแรงบวกเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ตัวพี่จอร์จโคลินเก้กำลังทำกำลังปฏิวัติกับ Arsenal อยู่ตอนนี้ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือตบมือเชียร์ <laughs> ตบมือเชียร์เท่านั้นจริงๆนะครับไม่ต้องเกิดความสงสัย ไม่ต้องว่าซื้อมาแล้วจะดีไหมกูก็ไม่รู้หรอก <laughs> ซื้อมาแล้วจะดีไหมก็ไม่รู้หรอกแต่ที่ผ่านมาฟอร์มดีอะแล้วก็เล่นอยู่ในลีกอังกฤษเล่นกับลีกอังกฤษมานาน ไม่ต้องปรับตัวอ่าถ้าได้มานึกออกไหมกับบางคนที่ซื้อมาจากนู่นน่ะหลายร้อยร้อยล้านของทีมอื่นเป็นไงอ่ะพอมาเจอลีกอังกฤษหงิก หงิกไม่ได้ว่าถึงทีมไหนนะไม่ว่าถึงทีมไหนนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ตามกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะมาเรื่องคนอื่นบ้างแหมเดี๋ยวจะเอียนข้าวซะก่อนแต่ตอนนี้ไม่เอียนนะตอนนี้กินข้าวทุกวันกินวันละสามมื้อเมื่อคืนมื้อดึกก็กินด้วย <laughs> อ่านะอ่ะแซมบี้โลคองก้าครับแซมบี้โลคองก้าหลังจากที่ เสร็จจากการยืมตัวกับคริสตัลพาเลซแล้วกลับมาอ่าแล้วนะครับกลับมาสโมสรแล้วตอนนี้มีข่าวว่า สโมสรเบิร์นลี่ครับน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ที่คุมทีมโดยพี่วิงแวงซองกอมโอ้วองวินเซนต์ คือชื่อเขาวินเซนต์แหละแต่พอเป็นในฮอลแลนด์เป็นในฝรั่งเศสแล้วพวกนี้ก็ต้องเป็นแวงซองกองปานี <laughs> จริงๆชื่อวินเซนต์คอมพานี <laughs> แวงซองกองปานีอ่านะครับซึ่งเป็น ผู้จัดการทีมเป็นโค้ช ของเบอร์ลี่นะให้ความสนใจอยากจะซื้อตัว อยากจะซื้อตัวแซมบี้ลอกองก้าครับ เพราะว่า ทั้งแวงซองกอมมานีเคยร่วมงานกับแซมบี้ลองก้าที่สโมสรอันเดอร์เลชในเบลเยียมเออก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการติดต่อกุนซือชาวเบลเยียมคนนี้ครับวิงซองกอมมานีเนี่ย จะมีการติดต่อ มาอย่าง Arsenal เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในค่าตัวและการย้ายทีมนะครับสำหรับข่าวแซมบี้ลอกองก้านะก็ <laughs> อ่าถ้าไปได้ก็โอเคนะโอเคนะไม่ไม่ว่ากันนะครับก็อย่างที่บอกครับมีเข้าก็ต้องมีออกตอนนี้กำลังจะเข้าเข้าเยอะด้วยนะออกมันก็ต้องมีบ้างเพื่อหนึ่งระดมทุนสองเพื่อที่จะ ปัดพื้นที่ให้มันว่างๆหน่อย คิดจะสู้กับเขา คิดจะลงชิงแชมป์กับแมนซีโอ้โหเดี๋ยวปีหน้านะแมนยูตอนนี้แมนยูเดี๋ยวกำลังโอ้โห อ่ะแมนยูซะหน่อย ท่านชีคครับท่านชีคอ่าท่านชีคท่านเป็นเจ้าชายอ่ะ เป็นเจ้าชายของ ทางพวกตอนออกกลางอ่ะนะครับ ตอนนี้มีข่าวหนาหูแล้วก็เขาค่อนข้าง confirm ด้วยนะว่า ท่านชีค ชาซิมแหมชีคชาซิมนะ กำลังจะ ประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์ จากตระกูลเกลเซอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังจากที่ทั้งทั้งมูฮัมหมัดบินซามานอาซาอุดนะครับอันนี้ของ นิวคาสเซิล ท่าน ชีคมันเซอร์นะครับชีคมันเซอร์นี่ของแมนซิตี้ที่เพิ่งวันก่อนไปดูแชมเปี้ยนลีกเป็นการเข้าดู แมนซิตี้เตะในรอบ สิบสาม ปี <laughs> แล้วก็ท่าน อัลคาลาฟีนะครับอันนี้ก็เป็นของ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับและล่าสุดครับชีคชัสเซมนะชีคชัสเซมนะเซมนะครับกำลังจะประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์และถ้าเผื่อเขาเทคโอเวอร์ได้อะไรจะตามมาครับเงินทุนโอ้โหและข่าวทั้งเรื่องของนักเตะหลายๆคนตอนนี้โอ้โหแรงมากสำหรับแมนยูเพราะนั้นตอนนี้ก็กระดีกระด้ายใหญ่เราตามเรื่องดีแค่ไลท์ของพวกแมนยูกำลังตามเรื่องของท่านชีคอยู่ <laughs> นะก็ประมาณนี้แล้วเนี่ยอย่างที่บอก แมนยูเขาก็จะได้เงินทุนมหาศาลแล้วก็ นักเตะต่างๆผมว่าเขาจะเข้ามาแน่ๆนะครับ ความเก่งกาจมันมีอยู่แล้วครับ เชลซีเองหลังจากที่ปีหน้าเนี่ยได้พอชครับอ่าอ่าอะไรนะโปชิโน่นะ <laughs> พี่พอชน่ะนะครับก็กำลังจะ เริ่มสะสางอะไรต่างๆในเชลซีด้วยนักเตะล้นทีมก็กำลังมีการนู่นการนี่มาก็ผมว่าเชลซีก็น่าจะกลับมาเก่งได้นะครับ พี่ๆลิเวอร์พูลครับโอ้โหนะก็หลังจากที่ได้ แม็กลิสเตอร์ครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เดี๋ยวมีข่าวกำลังจะเอาอีก สองสาม ตัว เพราะฉะนั้นเป็นคู่แข่งอีกแล้วนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์นะอันนี้สเปอร์ยังเงียบอยู่เอาตัดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ตัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับงั้นเนี่ย เชลซีแมนยูลิเวอร์พูลไหนจะนิวคาสเซิลอีกอ่ะนิวคาสเซิลปีนี้ประสบความสำเร็จมากเดี๋ยวผมว่าชีคท่านชีคของนิวคาสเซิลน่ะ พี เอส House อยากได้ใคร เดี๋ยวเขาเอาอีกนะเขาเอาอีกแน่นอนพวกนี้เงินถุงเงินถังจริงนะครับเพราะนั้นถ้าเผื่อเราต้องการที่จะสู้ แบบจริงๆจังแบบเต็มที่เลยในฤดูกาลหน้าเนี่ยแม่มันก็ต้องเสริมทัพอย่างนี้นะครับอ่ะมีข่าวเกี่ยวกับเพิ่งพี่วิลเลียมซาลิบาหน่อย พี่วิลเลียมซาลิบาที่วันนั้นบอกตอนนี้กำลังเที่ยวอยู่นะครับแล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังนะหลังจากที่ตกตกปากรับคำตกปากรับคำกับ Arsenal กับพี่ต้าเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวกลับมาจากเที่ยวจะกลับมาเซ็นสัญญาในการต่อสัญญาไปจนถึง สองพัน ปี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็บวก add-on อีกหนึ่งปีนะครับ เขาปฏิเสธ บาเยิร์นมิวนิกครับ ปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะต้องบอกเลยบอกว่าวิลเลียมซาลิบาครับปฏิเสธ แมนยูปฏิเสธข้อเสนอของบาเยิร์นมิวนิกและปฏิเสธข้อเสนอของปารีสแซงต์แชร์แมงครับเพื่อที่จะต่อสัญญากับ Arsenal และฝากอนาคตไว้กับ Arsenal นี่คือสิ่งที่นักเตะสิ่งที่เบื้องลึกเบื้องหลังที่เราเพิ่งรู้กันเข้ามาเพราะนั้นก็ นักเตะมีใจให้เราครับเพราะนั้นเราก็ต้องเชียร์เชียร์น้องเต็มที่สำหรับวิลเลียมซาลิบานะครับหลายคนบอกโอ้เล่นท่ายึกยึก ยักยักก็ เหตุผลมันมีว่าจะต้องทำอะไรเพราะว่า ในการต่อสัญญามันก็ต้องต่อสัญญาให้กับนักเตะได้ดีที่สุดอย่าลืมนักเตะมีเอเจนต์ด้วย นะมีเอเจนต์ด้วยไม่ได้ตัวตัวเปล่าเล่าเปื่อยเพราะนั้นผลประโยชน์ต่างๆมันก็ต้องเกลี่ยไปให้ทั่วๆถึงๆอ่ะสุดท้าย ก็จบลงแบบ win-win เห็นไหมไม่มีอะไรเพราะนั้นก็ สบายใจได้เนี่ยถึงข่าวนึกว่า น้องมันปฏิเสธ แมนยูปฏิเสธปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ปฏิเสธบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ทีมยักษ์ๆทั้งนั้นเลยแต่ทำไมน้องมันคิดจะฝากชีวิตไว้กับพี่มิเกลต้าสู้กับพี่มิเกลต้าสู้กับ Arsenal ต่อนะครับก็ ต้องขอชื่นชมจริงสำหรับวิลเลียมซาลิบาที่มีใจนะมีใจให้กับทีม ขนาดนี้นะก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้ไม่ไม่น่ามีอะไรมากผมจะพยายามไม่ให้คลิปเกินยี่สิบนาทีเพราะว่า จะได้โหลดไวนะครับแล้วก็ เคลื่อนไหวง่ายไม่งั้นโหลดช้าช่วงนี้ YouTube อะไรไม่รู้โหลดได้ช้ามากเลยนะก็ประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับเดี๋ยวตามข่าวพี่ข้าวพี่ดิแคนไลท์กันอีกทีสำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหึงหึงหนาหูทั้ง เทพเดวิดครับทั้งโรมาโน่ <laughs> หลายๆคนเลยพี่ชายหวัดนะครับตอนนี้ตามติดสถานการณ์ตอนนี้อยู่นะตอนนี้ประมาณ ตีหนึ่งตีสองคงจะหลับอยู่เดี๋ยวประมาณสักเช้าเช้าอ่ะเลยหลังเที่ยงหลังเที่ยงบ่ายๆอ่ะคงจะมีการเคลื่อนไหวอะไรกันต่อหมายถึงหลังเที่ยงบ่ายๆของของบ้านเรานะครับก็จะเป็นเช้าของเขาในวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวลองตามข่าวกันอีกทีหนึ่งครับติดตามผมได้ทั้งช่องทาง Facebook นะครับติดตามผมได้ในช่องทาง Instagram นะ Instagram กลับมาใช้แล้วหูไม่ได้ใช้มาต้อง สามสี่ ปีนะเมื่อวานนี้เปิดไปลือไปหรือ Account ไปทำอะไรก็ติดตามได้ใน Instagram ครับพิมพ์ T O N T ต้นนะครับแล้วก็ K D สองหนึ่งนะเดี๋ยวจะปักไว้ใน ช่องเพิ่มเติมครับ ต้น เค ดี สองหนึ่ง ครับ T O N T K D สองหนึ่ง นะนั่นคือ ความเคลื่อนไหวใน Instagram ครับรูปภาพนักเตะอะไรต่างๆที่พูดคุยถึงในคลิปก็อาจจะไปลงในนั้นใน Instagram นะครับให้เพื่อนๆได้ลองติดตามดูนะเข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับที้ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับครับติดตามทั้ง Facebook ทั้ง Instagram ได้ทุกช่องหลายช่องทางเลยนะก็วันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับแล้วก็เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยนะฟ้าฝนก็เริ่มตกแล้วถนนหนทางก็จะเปียกปอนก็ระวังระวังระวังกันหน่อยนะครับฝากสบายดีพี่น้องสปปลาวครับส่งกำลังใจมาให้ทุกวันเลยจริงๆต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเหตุการณ์ไม่ค่อยสงบนะ ล่าสุดก็มีพี่น้องทหารทหารต้องเสียชีวิตตั้งตำรวจตระเวนชายแดนต้องเสียชีวิตก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับส่งกำลังใจให้กับพวกท่านทุกคนแล้วก็ทั่วประเทศด้วยท่านสุดยอดอยู่แล้วนะครับยังไงก็ติดตามที่ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ